วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงมาก นั่นก็คือราสมุสฮอยลุนด์กองหน้าชาวเดนมาร์กที่ตอนนี้กำลังเล่นให้กับนาโปลีแบบยืมตัวจากแมนยูไนเต็ดหลังจากที่เพิ่งยิงประตูชัยช่วยนาโปลีแซงชนะเจนัว สอง ประตูต่อหนึ่งที่สนามมาราโดน่าเมื่อคืนที่ผ่านมา เกมนี้นะครับต้องบอกว่าไม่ง่ายเลย นาโปลีที่หมุนเวียนผู้เล่นหลักมาจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกือบจะล้มลงตั้งแต่ครึ่งแรก แต่พอครึ่งหลังก็ต้องมาไล่ตีเสมอจากประตูของแฟรงค์อังกิซ่าก่อนที่ประมาณนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ราสมุสฮอยลุนด์ซัดประตูขึ้นนำให้นาโปลีเฉือนเอาชนะเจนัวนี่คือประตูชัยที่ทำให้นาโปลีแซงขึ้นมาได้ และก็เป็นประตูที่ สาม ของเขาใน สอง นัดหลังสุด ซึ่งเป็นฟอร์มที่ร้อนแรงมากจริงๆ หลังเกมนะครับฮอยลุนเปิดใจกับสกายสปอร์ตอิตาลีว่าการชนะ สอง นัดใน หนึ่ง สัปดาห์ที่สนามมาราโดน่ามันสำคัญมาก บางทีเกมนี้อาจจะไม่ใช่ผลงานที่ดีที่สุดของพวกเรา แต่การได้ สาม แต้มมามันคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ นี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้เล่นที่มืออาชีพสุดๆ ไม่ใช่แค่คิดถึงประตูตัวเอง แต่คิดถึงทีมเป็นหลักจริงๆ ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าฮอยลุนเปลี่ยนไปไหมหลังจากย้ายมานาโปลี เขาตอบชัดเจนเลยว่าผมไม่คิดว่าผมเปลี่ยนไปมากนักครับ ผมแค่ทำหน้าที่ของตัวเองไปวันๆทำงานหนักทุกวันเพื่อทุ่มเทอย่างเต็มที่และนำสิ่งดีๆมาสู่ทีมแต่จริงๆ แล้วถ้าเราดูฟอร์มของเขาตอนนี้ มันต่างจากตอนอยู่แมนยูไนเต็ดสุดๆ เลยนะครับ คนในทีมและหลายสื่อบอกว่าฮอยลุนดูมั่นใจขึ้นมาก เคลื่อนไหวดีขึ้น ตำแหน่งก็เหมาะสมกว่า และที่สำคัญคือการทำงานร่วมกับอันโตนิโอคอนเต้ที่ทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราต้องย้อนกลับไปดูว่าตอนที่ฮอยลุนตกลงมานาโปลี เขาบอกกับคอนเต้แค่ประโยคเดียวว่า โอเค ผมพร้อมแล้ว ผมอยากเล่นให้คุณและนาโปลีครับ สั้นๆ กระชับ แต่มันบอกถึงความตั้งใจเต็มร้อย ฮอยลุนรู้ว่าเขาต้องการโอกาสใหม่ เขาต้องการที่ที่คุณให้ค่ากับเขา และนาโปลีภายใต้คอนเต้ก็ตอบโจทย์ได้สุดๆ ถ้าดูสถิติจะเห็นว่าตอนนี้ฮอยลุนยิงไปแล้ว สี่ ประตูในซีซั่นนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ฟังดูมหาศาลอะไร แต่ถ้ามองจากภาพใหญ่แล้ว เขาเพิ่งมาเล่นได้แค่ไม่กี่นัด และฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะ สอง นัดหลังสุดนะครับ เขายิงไปแล้ว สาม ประตู ทั้งเกมชนะสปอร์ติ้งลิสบอนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งเขาเหมาคนเดียวไป สอง ประตูเลยนะครับ และเกมล่าสุดที่แซงชนะเจนัวก็เป็นอีกลูกหนึ่ง นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ว่าฮอยลุนกำลังเข้าสู่จังหวะกำลังเข้าใจระบบของคอนเต้มากขึ้นทุกที สิ่งที่น่าสังเกตคือบทบาทของฮอยลุนในระบบของคอนเต้ เขาไม่ได้เป็นแค่คนรอยิงประตูอย่างเดียว แต่เขายังต้องกดดันผู้รักษาประตู ต้องวิ่งเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม ต้องเชื่อมเกมด้วย และนี่คือสิ่งที่คอนเต้ชอบ กองหน้าที่ทำงานหนัก มีวินัย และรู้เวลาที่จะต้องยิง ตอนอยู่แมนยูนะครับ หลายคนบอกว่าฮอยลุนดูเหมือนโดดเดี่ยว บางทีเขาแทบไม่ได้แตะบอลเลย แต่พอมานาโปลีเขามีการเคลื่อนไหวมากขึ้น มีส่วนร่วมในเกมมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ เขามีเพื่อนร่วมทีมที่เข้าใจเขาอย่างแม็กโทมิเน่ที่ย้ายมาจากแมนยูไนเต็ดเหมือนกัน หย่อนบอลไปให้ในโอกาสสำคัญสำคัญ หรือจะเป็นเควินเดบรอยที่ส่งบอลคมๆเข้ามา มันทำให้ฮอยลุนสามารถทำงานได้เต็มที่มากขึ้น คอนเต้ตอนนี้นะครับก็ดูจะเหมือนหลงรักฮอยลุนมากๆ เพราะหลังจากเกมแรกๆที่ฮอยลุนยิงได้ คอนเต้พูดติดตลกเลยว่า พวกเราได้ฮอยลุนมาจากแมนยูไนเต็ดเหมือนกับแม็กโทมิเน่ ซึ่งมันเป็นโชคดีของเราจริงๆ นี่มันเหมือนการแซวแมนยูไนเต็ดนิดๆนะครับ แต่ก็เป็นความจริงที่ว่าทั้งสองคนนี้เล่นได้ดีมากๆที่นาโปลี ซึ่งแล้วแบบนี้นะครับ ฮอยลุนจะกลายเป็นตัวความหวังใหม่ของนาโปลีภายใต้คอนเต้ได้จริงหรือไม่ จากฟอร์มและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นทุกวันนี้ ผมว่ามีลุ้นมากเลยนะครับ เพราะถ้าเขาไปด้วยกันได้กับคอนเต้ ถ้าเขาแฮปปี้กับทีม ถ้าเขาทำประตูได้เรื่อยๆแบบนี้ เราอาจจะได้เห็นฮอยลุนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในอาชีพก็เป็นได้นะ และแฟนแมนยูไนเต็ดล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ